เมนูประจำวันของเราเนี่ยถ้ารวมท็อปปิ้งด้วยก็ประมาณวันละ สามสิบ กว่าอย่าง ความท้าทายในการทำสองธุรกิจในเวลาเดียวกันเนี่ยเราต้องแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ แล้ววันหนึ่งลูกค้าเขาจะกลับมาหาเราเอง ชื่อของโรงแรม Foodotel เนี่ยมาจากคำว่า Food กับ Hotel รวมกันครับ เพราะว่าเราต้องการทำโรงแรมกับร้านอาหาร ในส่วนของคอนเซปต์ของโรงแรมกับข้าวแกงเนี่ยที่สองอย่างมารวมกันเนี่ยเริ่มมาจากเราศึกษาบริบทของกรุงเทพมหานครก่อนนะครับว่ากรุงเทพของเราเนี่ยมีอะไรที่เป็นจุดเด่น ในเรื่องของวัฒนธรรมแล้วเนี่ยเรายังมีเรื่องของอาหาร พอเราได้คอนเซปต์ที่เป็น food กับ hotel รวมกันแล้วเนี่ย การต่อยอดในการคิด คอนเซปต์หรือแนวความคิดในการออกแบบขั้นต่อไปเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นเพราะเหมือนเรามีกรอบแล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องนึกถึงที่มันเป็นเกี่ยวกับอาหาร และของเราก็โฟกัสไปที่อาหารไทยด้วย ลูกค้าเนี่ย ต้องยอมรับว่าอาจจะ ผิดไปจากกลุ่มที่เราคาดการไว้พอสมควรครับเพราะว่าโรงแรมเราเนี่ยเปิดปี สองพันสิบเก้า นะครับช่วงก่อนโควิดตอนนั้นเนี่ย จะเป็นชาวต่างชาติสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบางท่านเนี่ยจองเราเพราะชื่อโรงแรมเพราะเขาบอกว่าเขาอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วเวลาที่เขามาพักเนี่ยเขาค่อนข้างสนุกก็คือตื่นเช้ามาได้มาลองอาหารประมาณสักสามสิบอย่างเขาก็จะเลือกลองไปหมดเลยอันไหนทานได้ทานอร่อยเขาจะมา feedback ให้เราบางท่านก็สนุกกับ ของเครื่องใช้ในห้องพักลงมาโอ้นี่ของเราเป็นสบู่ต้มยำนะแล้วแบบตะหลิวไม้เอาไปทำอะไรอะไรเงี้ยตะหลิวไม้เราพอดีทำเป็นที่แขวนผ้าเขาก็สนุกในการค้นหาคำตอบของเขา item ลับของเขา ว่าแบบเอ๊ะนี่มันครกใช่ครกตำส้มตำหรือเปล่าพอดีเรามาผ่าครึ่งให้มันเป็นที่ใส่รีโมททีวีอย่างเงี้ยครับ feedback ของชาวต่างชาติผมว่าค่อนข้างดี ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยเกิดวิกฤตการณ์โควิดเนี่ย ทำให้มีกลุ่มลูกค้าคนไทยมากขึ้นนะครับ จะเป็นกลุ่มผู้ประกอบการที่มาออกงานที่ไอคอนสยามนะครับหรือจะเป็นกลุ่มลูกค้าโรงพยาบาลหรือว่าคนที่มาทำงานในย่านนี้ครับมากขึ้น เมนูประจำวันของเราเนี่ยถ้ารวมท็อปปิ้งด้วยก็ประมาณวันละสามสิบกว่าอย่างสลับสับเปลี่ยนไปทุกเดือนครับเมนูขายดีเนี่ยเราได้ศึกษาสถิติมาพักหนึ่งก็คือลูกค้าส่วนใหญ่ชอบเมนูคั่วพริกเกลือนะครับเพราะว่าคั่วพริกเกลือเนี่ยมันสามารถใช้วัตถุดิบที่หลากหลายทานได้ทุกวันมันจะมีตั้งแต่ไข่ปลาหมึกคั่วพริกเกลือที่ว่าเป็นเมนูอาจจะหายากสักนิดนึง จนไปถึงเมนูมังสวิรัติที่ว่าเป็นไข่คั่วหรือว่าจะเป็นเต้าหู้ไข่คั่วพริกเกลือนะครับก็ได้รับ feedback ค่อนข้างดีในส่วนของรูปแบบห้องพักนะครับของเรามีอยู่สี่ room type ก็คือจะมี Standard Double Standard Twin มี Deluxe Double แล้วก็ Deluxe Twin นะครับมีอยู่สี่แบบก็คือจะเป็นห้องเตียงเดี่ยวกับเตียงคู่ที่เราคุ้นเคยกันครับ ความยากและความท้าทายในการทำสองธุรกิจในเวลาเดียวกันเนี่ย ผมมองว่ามันอยู่ในพื้นฐานเดียวกันก็คือธุรกิจหนึ่งเป็นบริการด้านที่พักอีกธุรกิจหนึ่งเป็นบริการด้านอาหารมันอยู่ในพื้นฐานของงานบริการเหมือนกันทีนี้ความยากของโรงแรมเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ารายวันมากกว่าว่าในเวลาที่ลูกค้ามีปัญหาหรือว่าทางลูกค้าต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับกรุงเทพหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยทาง front หรือทางเราเนี่ยสามารถแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้หรือเปล่าลูกค้าเนี่ยได้รับประสบการณ์การเข้าพักที่ดีกลับไปหรือเปล่าส่วนของร้านอาหารความท้าทายเป็นเรื่องของการหาวัตถุดิบการควบคุมต้นทุนเนื่องด้วยอาหารเราค่อนข้างหลากหลายเนี่ยมันจะต้องมีการทำสต็อกต้องบริหารจัดการดีๆถ้าในเรื่องของ Market Share เนี่ยผมมองว่าเราอยู่ใน location ที่ดีครับเราอยู่ตรงข้ามไอคอนสยามแต่สิ่งหนึ่งที่จะสามารถทำให้เราอยู่รอดต่อไปในอนาคตได้ก็คืองานบริการสร้างประสบการณ์การเข้าพักที่ดีให้ลูกค้าของเราคำคำว่าประสบการณ์การเข้าพักที่ดีเนี่ยผมสื่อสารกับทางทีมของเราตลอดว่าเราต้องแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ แล้ววันหนึ่งลูกค้าเขาจะกลับมาหาเราเอง สำหรับคำแนะนำสำหรับคนที่กำลังอยากจะเริ่มทำธุรกิจนะครับคิดให้ใหญ่ไว้ก่อนแล้วก็เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆเราลงรายละเอียดให้มันให้เวลากับเขาเยอะๆต้องมีใจรักที่จะทำที่จะค้นคว้าจนถึงทุกวันนี้พวกเราเองยังต้องหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เลยว่าบริบทของเมืองปัจจุบันเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วพยายามใส่ใจนะครับแล้วตั้งใจทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆ